สวัสดีครับ วันนี้ มาดูสวนกินได้กันดีกว่า เมื่อก่อนนี้ผมก็ปลูกต้นไม้เนี่ยพวกราคาแพงสวยๆงามๆชื่นชม ปรากฏว่า ปลูกแล้วก็ มันต้องรดน้ำค่าน้ำก็เยอะแยะ กินก็ไม่ได้กิน ก็เลยเปลี่ยน พอดีไป ตลาดซื้อผักบุ้งมาเป็นแล้วก็ เหลือ ตัด ยอดกินแล้ว แล้วก็เหลือท่อนล่างมา ก็เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่ โละ พวกบรรดาต้นไม้แพงๆเนี่ยที่อยู่ด้านในซะ แล้วก็ เราก็ เอามาชำ ปักๆทิ้งไว้ปรากฏว่ามันขึ้นดีขึ้นจนงามเลยผักบุ้ง ปลูกผักบุ้ง มันที่ก็ประมาณสัก เนื้อที่ประมาณสัก2 เมตรคูณ2 เมตร ถ้าเก็บได้ก็ ประมาณ ผัดได้ประมาณสัก จานหนึ่ง แต่มันก็ดีนะครับว่า พอเราเด็ดไปแล้วเนี่ย ประมาณสัก 2-3 วันแล้วก็มาเด็ดใหม่ได้ละได้กินอีกละ ผมก็เลย คิด ที่จะเพิ่มอีกฝั่งหนึ่ง เพิ่งจะโละไป เพิ่งจะโละต้นไม้ออก โละต้นไม้ออกไปแล้วก็ ตอนนี้ก็ผมก็เริ่มนำมาชำ ทำเพื่อ เพิ่มอีก ล็อกหนึ่ง เพื่อสลับไป เก็บล็อกนี้ เก็บล็อกนี้เว้นวันก็มาเก็บอีกล็อกหนึ่งหรือ2 วัน คือ ถ้ามันงามงามงามทั้งสองล็อกนี่ก็ แทบจะกินเว้นวันเลยสบาย เนี่ย สวยงาม เขียวชอุ่ม คุ้มค่ากับการที่เราเสียค่าน้ำครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องศิวะช่างจำเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อาหารพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวคงจะมีเมนู สำหรับผักบุ้ง เก็บ ไปผัดเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ